สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม 2568 นะครับ เช้านี้จริงๆแล้วผมว่าจะมาตัดกิ่งทุเรียนนะครับ ก็เป็นทุเรียนต้นนี้ ต้นใหญ่ ก็ไปเห็นกิ่งที่เหมือนจะไม่สมบูรณ์นะครับ ที่อยู่ฝั่งโน้น แล้วก็เป็นกิ่งที่มันทับซ้อนกันนะครับ ที่อยู่ใกล้กันก็มี ว่าจะมาตัด แต่พอดี อากาศครึ้มนะครับ ฝน ปล่อยๆนะครับ ฝนตกปล่อยๆเนี่ยผิวบางๆนะครับ ก็เลยยังไม่ตัด แต่วันนี้จะไปดูดอกของทุเรียนที่เป็นทุเรียนโคกสามต้นนะครับ ก็เห็นมีดอกอยู่2ดอก ก็ไม่รู้ว่า ออกมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกิ่งที่ว่าจะตัดนะครับ นี่ครับต้นนี้เนาะ มันเป็นกิ่งไหนนะครับ วันนั้นผมก็มาตัดกิ่งนี้ออกนะครับ กิ่งที่ผม ได้ทำคลิปไป ที่บอกว่ามันเหมือนจะไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะมีใบเหลืองเนาะใบเหลือง นะครับใบเริ่มเหลือง แต่ยังมียอดอยู่นะครับ ผมก็เลยตัดออกนะตัดตรงนั้นนะครับ ตัดแล้วก็เอาปูนเนาะปูนแดงป้ายไว้นะครับ เพื่อ ไล่ความชื้นเนาะ เนี่ยมันจะซ้อนกันกับกิ่งนี้นะครับกิ่งที่ขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ข้างล่างนะครับมันอยู่ข้างล่างกิ่งนี้ ก็ไม่เป็นเชื้อรานะครับ ไม่เป็นเชื้อราแต่ใบเขาเหลืองเนาะ ก็เลยตัดออกนะครับ ตัดออกให้มันโปร่งอย่างนี้แหละ นี่ครับกิ่งนี้ที่ผมบอกว่าจะตัด เนี่ยก็มาเห็นกิ่งนี้นะครับ เนี่ยกิ่งนี้นี่ครับ กิ่งเล็กนะครับที่ออกมาตรงนี้ เนี่ย ที่มันซ้อนกับกิ่งด้านบน เนี่ยผมว่าจะขึ้นไปตัด แต่อากาศครึ้มนะครับก็เลยไม่ตัด แล้วก็จะมีกิ่งหนึ่ง ที่มันอยู่ซ้อนกันนี่ครับกิ่งนี้เนาะเนี่ย ที่อยู่3กิ่งเนี่ย กิ่งนี้แล้วก็กิ่งนี้เนี่ยผมว่าจะตัดกิ่งตรงกลางออกนะครับ กิ่งนี้กิ่งใหญ่นะครับเนี่ย กิ่งนี้ติดดอกเยอะเลย รอบที่ผ่านมา แต่ไม่ติดลูกนะครับดอกร่วงหมด เนี่ยกิ่งนี้นะครับกิ่งที่อยู่ตรงกลางเนี่ย นี่กิ่งนี้แหละผมว่าจะตัดนี่นะครับ ตัดเพื่อให้2กิ่งนี้ มีกิ่งที่แพลนออกมานะครับเนี่ยมันเริ่มออกมานะ มันจะเบียดกันนะครับ เนี่ยถ้าดูตรงนี้ แบบนี้ ตัดออกนะครับ ตัดออก พอเราตัดกิ่งที่ อย่างกิ่งนั้นนะ ที่มันเล็กนะครับ ที่ผมว่าจะตัดนะกิ่งนั้นนะครับ กิ่งที่ออกมา พอเราตัดออกกิ่งมันก็จะไม่เยอะเนาะ กิ่งพวกที่เหลือเนี่ยมันก็จะใหญ่นะครับ กิ่งก็จะโต นะครับ ก็เลยไม่ตัดนะครับ เพราะว่าฝนปล่อยๆลงมา อากาศมันครึ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูดอกทุเรียนก่อนที่จะดูดอกทุเรียน เดี๋ยวแวะมาดู มะนาวพันธุ์ส้มโอนะครับ <laughs> มะนาวยักษ์ ที่ลูกกำลังโตกำลังสวยนะครับ แวะดูนิดนึง เผื่อเพื่อนๆอยากจะปลูกเนาะ ขายได้นะครับ ขายได้ก็มีคนมาซื้ออยู่ ต้นนี้ก็ติดดอกติดลูก ปีนี้ เป็นปีที่2เนาะ ลูกก็ ประมาณ น่าจะประมาณ20ลูกนะครับเนี่ยอยู่ข้างล่างก็มีอยู่นะครับอยู่ข้างล่างเนาะ ก็มีอยู่แต่ต้นนี้ จะดกนะครับดกตั้งแต่แรกเลย นี่ครับ <laughs> ดูลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่ เนี่ยข้างล่างเนี่ย แบบนี้นะครับ 2-3 ลูกเลยตรงนี้ นี่ครับ มี ก็เต็มต้นก็ว่าได้นะครับอยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้าดูนะครับดูแบบนี้เนี่ย ลุกขึ้นมาผมก็ เนี่ย ชนตลอดเลย เป็นมะนาว น่าจะเป็นมะนาวยักษ์พันธุ์ส้มโอนะครับมีเพื่อนนำมาให้เนาะ นำมาให้ปลูกผมก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะครับ การดูแลก็ไม่ยากนะครับถ้าเรามีปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ย มูลขี้วัวนี่แหละนะครับ ใส่ที่โคนต้น นะครับใส่ที่รอบๆนอกเนี่ยนะครับ รอบโคนต้นเนาะ ปุ๋ย มูลขี้วัว ที่มันแห้งแล้วนะครับ เนี่ย นี่ครับแม้กระทั่งปลาย นี่ครับขึ้นปลายยอดนี่ โอ้ต้นนี้น่าจะประมาณหลายลูกนะครับเป็นร้อยนะครับร้อยกว่า หรือ200นั่นแหละครับผมว่า200ประมาณ200ลูกนั่นแหละ เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยใช่หมดนะครับ มีแต่ลูกมะนาว มะนาวยักษ์เนาะ พันธุ์ส้มโอนะครับติด ช่วงนี้ก็ เก็บน้อยหนานะครับ <laughs> เก็บน้อยหนาผมก็ปลูกไว้ทั่วนะครับน้อยหนาเนี่ยอย่างนี้นะครับ มันก็มีมดด้วยมดแดงเจ้าถิ่น ช่วงนี้เก็บน้อยหนามีคน สั่งน้อยหนาเยอะนะครับ คนแถวบ้านนี้แหละนะครับ น้อยหนาหนังน้อยหนาฝ้ายเนาะเราก็ปลูกไว้ที่สวนนะครับ พอถึงเวลา ลูกแก่เราก็เก็บไปขาย ก็พอได้ขายนะครับ พอได้ขาย อันนี้ก็ทุเรียนต้นนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอยู่เกี่ยวกับการ ดูแลในเรื่องของกิ่งนะครับต้นนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ดูแลเรื่องกิ่งอย่างไรนะครับถ้าทุเรียนขึ้นมามันเป็นทรงง่ามๆนะครับเป็นทรงง่าม <laughs> เป็นทรงแบบ ขึ้นมาแล้วก็เป็นกิ่งขึ้นนะครับมันจะเป็นง่ามเนาะ รอบต้นนะครับอันนี้ผมก็ตัดไว้ตั้งแต่ยังเล็กนะครับ เดี๋ยวจะมาดู นี่ครับทุเรียนโคก3ต้น ต้นนี้นะครับที่ติดดอก ตรงนี้ ติดได้อย่างไร มาแบบไหน นี่ครับ มีอยู่2ดอก แต่อันนี้ไม่โตนะครับไม่โต อีกหน่อยพอมันบานเนาะมันบานอาจจะร่วงไปนะครับ ไม่สมบูรณ์หรอกนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้ ไม่รู้มายังไงนะ ก็มียอดนะครับ <laughs> มียอดเดี๋ยวผมจะต้อง ตัดยอดออกเนาะช่วงนี้ฝนตกก็ไม่อยากจะตัดนะครับมันเป็นกิ่งแขนง นะครับ เนี่ย เวลาให้ออกไม่ออก ปีนี้ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ กิ่งก็ขยายกิ่งนะแต่ ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ ก็มาดู ว่าจะมาตัดกิ่งทุเรียนก็เลยเดินมาดูดอกทุเรียนตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นคลิป ชมบรรยากาศ ส้มโอมะนาวพันธุ์ส้มโอไปด้วยนะครับ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวผมเข้าร่มก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ